สวัสดีค่ะอยู่กับเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ สวัสดี บรรยากาศ ที่ซุ้มน้ำเงินเช่นเคยนะคะวันนี้หลังจากที่เรา ทานข้าวทานปลาเสร็จ หายจานหยองนะคะวันนี้จานหยองไปไหน โอ้ ด้านหลังของเราก็จะ รกไปหน่อยนะคะเสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย โอ้ จุกรู
เนาะ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ โอ้คือว่าคุณหายไปไหน
อ๋อกินข้าวเสร็จก็ตากผ้าครับ
เมื่อกี้ทานข้าวเสร็จนะคะแม่ควานเพิ่ง ให้ เนี่ยค่ะอาหาร
เดือดอย
ผู้จัดการนะครับดูกินเสร็จแล้วมาตามหาลูกพี่นะครับ ลูกพี่ไปไหนทำอะไรอยู่ อันนี้คุณโดนบังคับหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ครับ พวกจุดนี้บังคับไปไม่ได้ครับ
รุ่นนี้บังคับไม่ได้ใช่ไหม
เลยครับ ก็อยากช่วยนะครับอยากช่วยแบ่งเบาภาระ
แบ่งเบาภาระนะคะ
ก็ตอนเช้าก็ภารกิจทางช้างก็เสร็จแล้วก็มาช่วยกัน ทำ
เพราะว่าอันนี้แม่ควาน
ตัดเสื้อผ้า
ซักแล้วก็
เมื่อ
ปั่นไปแล้วนะคะ
วานก็ช่วยซักอยู่
เมื่อวานก็ช่วยซัก
ช่วยซักเสร็จต้องช่วยตากบ้างนะครับ ไม่เอาเปรียบนะครับไม่เอาเปรียบถ้าไม่
ถ้าไม่จำเป็น
จำเป็นนะ ครับ
วันไหนไม่อยากทำก็คือ
ไม่ทำครับ ถ้าวันไหนทำก็
จะใช้ยังไงก็ไม่ทำใช่ไหม
ไม่ทำครับ ถ้าวันไหนอยากช่วยก็คือช่วยนะครับ
วันไหนที่อยากช่วยก็คือ เต็มใจช่วยนะนี่โอ้โหแดงเหลืองนี่ สีสดใสมากเลย
ไว้ให้งานครับ
นี่ แล้วก็ส่วนมากกางเกงเสื้อผ้าของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ มีกางเกง หม้อห้อม
มันเดิมครับมันเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นกางเกงหม้อห้อมแล้วก็ เสื้อทีมงาน
เสื้อคุณยายนี่ตัวนี้
เสื้อคุณใหญ่
คุณยาย
สักมาแล้วไม่เคยได้ใส่
เสื้อไม่ยายนะครับ
เมื่อวานก็ตากไปแล้วชุดหนึ่งกับเสื้อทีมงานโหลหนึ่งพอดีโอ้ยโหลกว่า
ก็ใส่เสื้อทีมงานนะครับทุกวันนี้
ประมาณนี้ค่ะมีแต่กางเกงหม้อห้อมกับ เสื้อทีมงานนะคะแล้วก็ จงกระเบนของจันหยองนะคะอันนี้คือเขาตากได้นะคะแบบนี้ ไม่ตากได้
อันนี้ไม่ตากเลยครับเสียภาพพจน์ครับ
<laughs> เดี๋ยวเสียภาพพจน์ไหมพวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ครับเสียภาพพจน์
เสียภาพพจน์เอาแต่เสื้อผ้านะคะ ก็ถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระนะคะนี่ไม่ได้บังคับหรือว่าไม่ได้สร้างภาพนะคะนี่
ไม่สร้างภาพครับ
ไม่สร้างภาพเพราะว่า ทำเองนะคะเพราะว่าควันเล็กนี่คือเรื่อง การบ้านการเรือนนี่คือได้ทุกอย่างนะคะทั้ง ซักเสื้อผ้าทำกับข้าว ได้หมดนะคะได้หมดเว้นแต่ว่าจะทำ หรือไม่ทำแค่นั้น
ก็อยากช่วยครับเวลาเหนื่อย
หลังจากวันไหนที่ว่างเว้นจากการแห่งานเนาะ
ๆครับ ช่วยกันครับ
ดูว่าบล็อกเท่ของเขา
ยานหมดแล้วนะ
<laughs> เอวก็ยืด สภาพไปหมดแล้ว
อันนี้ไว้ช่องระบายอารมณ์
เอาให้ช่องระบาย
ครับ ระบายอารมณ์ ช่องระบายอารมณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าแต่อันนี้นะครับไปดูหน้าบ้านนะครับ <coughs> สะอาดสะอ้าน
โอ้หน้าบ้านก็สะอาดสะอ้าน
นอกทางนะ พื้นที่สะอาดนะครับ
เพราะว่าเขาทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะนู่นทั้งตรงกระท่อมที่นั่งนะคะแล้วก็เตียงนะคะ ควานเล็กมาตื่นแต่เช้าวันนี้ก็ทำความสะอาดเองใช่ไหม หรือว่าสองควานมาช่วยด้วย
มาช่วยด้วยครับ มาช่วยขยะขึ้นนะฮะ
อ๋อ ผู้จัดการเดือดดอยนะครับ หลังจากทานข้าวอิ่มแล้วก็มานั่งดูคุมงานนะคะเธอ
ดูลูกพี่ทำงาน
ดูลูกพี่ทำงาน เสร็จไปแล้วนะคะ นี่ช่วงนี้เอามาตากนี่หน่อยค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบว่า
แห้งเร็ว
ลมโกรกหน่อยแห้งเร็วนะคะถ้าตากข้างใน มันอับนะคะจะเหม็นอับได้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่เลี้ยงช้างนะคะนี่
ทำได้ทุกอย่างของเธอครับ
ได้ทุกอย่างของเธอ ควานมือหนึ่งนะควานมือหนึ่ง
สองมืออยู่
โอ้สองมืออยู่เอามือหนึ่งแบบอันดับหนึ่งอย่างนี้ เดี๋ยวคนเขาเห็นว่ามันใช่เหรอ สร้างภาพหรือเปล่า
ไม่มีครับ เพราะว่าในความเป็นจริงไปคนเล็กนี้เป็นลูกชายคนโตนะครับ ก็จะเป็นทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
ครับเพราะว่าสมัยแต่ก่อนคุณพ่อคุณแม่นะครับ คือจะสอนให้ทุกอย่างนะครับเรื่องทำกับข้าว ซักเสื้อผ้ากวาดบ้านถูบ้านนะครับ เป็นหมดครับ ไม่เหมือนเด็กสมัยนี้พ่อแม่สั่งสอนก็ไม่ฟังครับ
ทำยังไง
ไม่ต้องพูดไกลครับพูดลูกตัวเองนี่แหละครับ
สนไม่เอาเลย
สอนก็ไม่ได้เรื่องครับไม่เอาอะไรทุกอย่าง
ยิ่งสนยิ่งก้มไง
เวลาไปทำงานครับ
หน้าบูด หน้าบูดเหมือนใคร
เนี่ยทำงานนะครับ
หน้าบูดเหมือนพ่อนะครับ
เวลาไปทำงานน่าจะยิ้มเหมือนเวลาดูโทรศัพท์หน่อยก็เพราะว่า
เวลาพาไปเที่ยวเด้อ
เวลาไปเที่ยวนะ แล้วไอ้ที่สำคัญนะครับเวลาไปเที่ยวนะ ใส่กางเกงเสื้อผ้าโอ้ไม่ชมตึก
มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนี่เสร็จแล้วไปดูด้านหน้านะครับ ไปสวนทำความสะอาด เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อเช้าเรามัวแต่ ทำกับข้าวอยู่นะคะ นี่เขาก็จะเก็บกวาด โอ้มาทางอื่นมากินแล้วนี่ตัวผู้ ชานมไข่มุกอิ่มแล้วนะคะ นี่ก็เขาจะกวาด ไว้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ ก็สะอาดได้เท่านี้นะคะ บ้านเรา เพราะว่าของเยอะเหลือเกิน โอ้ ส่วนพื้นที่ช้างของเราก็จะโล่งสะอาดเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือควานเล็กนะคะมาจัดการ เก็บเรียบร้อยนะคะนนทั้งกระท่อม โต๊ะนั่ง เตียงนะคะถ้ามีอะไรมาวางเกะกะเดี๋ยวเขาก็จะบ่นนะคะ แล้วสักพักแล้วเขาก็ทำความสะอาดเอง เราไม่ค่อยได้มายุ่งตรงนี้นะคะเพราะว่า เขาจัดการเองหมดทุกอย่างเลย ก็ตอนนี้ก็สองควานก็ โยนหญ้าเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็น่าจะไปเอาหญ้าหรือไม่ก็ไปตัดหญ้านะคะนี่ ช่วงนี้ก็จะเหลือ แค่เรานะยังตากไม่เสร็จนะคะดู แอบตากอะไรอยู่ ฮะเดี๋ยวเสียภาพพจน์นะดู มีการแบบว่าบังด้วยนะคะบังด้วยว่ากลัวเสียภาพพจน์ โอ้ นู่นค่ะ เป็นผ้าถุงเมียนะคะดู <laughs> แต่ต้องบังนะคะเดี๋ยวเสียภาพพจน์เพราะว่าตากแล้วก็ตากให้เสร็จทุกอย่างเนาะ นู่น
เสียภาพพจน์
เดี๋ยวเสียภาพพจน์เราเลยให้ดูภาพไกลๆนะคะ
ได้ครับ
เอา ทางนี้มาทางนี้
เป็นควานช้างมือหนึ่งครับแต่ต้องมาตากผ้าถุงให้เมียมัน
<laughs> เป็นควานช้างมือหนึ่งแต่ต้องมาตากผ้าถุงให้เมียไม่เป็นไร มันเป็นผ้าเหมือนกัน ผ้าถุงก็แม่ตัวเองก็ใส่เหมือนกันอย่างเงี้ย
จะใส่อยู่ครับแต่ว่าแม่คนละแม่ครับ
<laughs> อันนี้ก็แม่ของลูกเนาะ
แต่ดีหน่อยนะครับ
ฮะ
ดีหน่อย
อะไรดีหน่อย
กินนานกว่าแม่ครับ อันนี้วิเลศในครับกินนานกว่าแม่ ไม่ได้จังไรนะครับ
เอานี่เสร็จงานนี่แล้วคุณจะทำอะไรต่อคะทีนี้
วันนี้นะฮะ ก็ ยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้เลย
นี่ นู่นเสร็จงานแล้วก็เขามีที่พักส่วนตัวของเขานะคะ
อ๋อนี่ครับ มีจะไม่มีใครเข้ามารบกวนนะครับ
เสร็จงานทุกอย่างแล้วก็จะมีที่พักส่วนตัวของเขานี่ค่ะเขาก็ไม่มีใครมาก่อกวนด้วย นี่ดูค่ะ ที่นอนกลางวันของเขานะช่วงนี้เขาจะมาพักอยู่ตรงนี้
ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยได้ทั้งวันนะครับ แดดไม่ร้อน
แดดไม่ร้อน
ครับแต่ว่าเสียมันคือ ไอ้ลมไม่ผ่านนะครับ
แต่แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าแม่น้อยเล่นดินนี่โดนเต็ม
แม่น้อยจะไม่เล่นนะครับถ้ามานอนอยู่นี่ครับ
ๆอ๋อถ้าควานนอนนี่แม่น้อยไม่เล่น
ไม่เล่นครับ
เนี่ยโอ้หนุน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 สองผู้จัดการ เดี๋ยวโดน ขาหลังแม่น้อยอ่ะ
เป็นความดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
แม่น้อยก็จะมีคนนอนเฝ้าดีแม่น้อยไม่มาไกวเปลให้ด้วย
อ๋อ เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับแม่น้อยเนี่ยผูกไว้แถวนี้นี่คือไม่เล่นเปล
ไม่เล่นเปล
ไม่เล่นเปล
กลางคืนก็ผูกแบบนี้นะคะไม่ได้แก้ออกนะคะเนี่ย
ไม่ได้เก็บ เพราะว่าบางทีก็
บางเชือกนี่เป็นปุ๋ยไปแล้วใช่ไหม
โอ้เอามาดึงเล่นขาดหมดแล้วครับตอนนี้ แต่ก่อนอยู่ตรงนู้นนะครับเพราะว่าไปตากแดดไว้ก็กลัวเสียทิ้งเฉยๆครับ ก็เลยคิดว่าเอามาไว้ในร่มดีกว่านะครับ
หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วนะคะก็กลางวันเขาก็จะโอ้โอ้ตีลังกา <laughs> มาพักผ่อนตรงนี้แกว่งไปแกว่งมาเปลขาด
โอ้เชือกใหม่ครับ
เปลพาตีลังกาไม่เชือกใหม่ไม่อะไรแหละเปลมันจะตีลังกาไปข้างหลังอย่างนะ หลับสบายใช่ไหมเอาทดสอบดูสิ
โอเคนอนสลารับตาพอติกอม
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะให้ดูความน่ารักของจันหยองนะคะ น่ารักขนาดไหนนะคะต้องรอไปติดตามนะคะว่าเขา ชายคนนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ทำให้น่าค้นหาใช่ไหมเดี๋ยวนะ
ใช่ครับทำคนให้เป็นคนได้
ทำคนให้เป็นคน <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะ1ไลค์1กำลังใจค่ะสำหรับคลิปันี้
คร บ
สวัสดีค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับขอน้ำให้เป็นตัวก็ได้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ